ไอ้ระยำกลับมาแล้ว ใช่นึกว่าเขาจะไปแล้วไปลับซะอีก มาตั้งเจ็ดปีแล้วนะ นี่ยังโกรธที่เกือบแพ้อยู่อีกแล้วเนี่ยหืม เออนั่นปากเหรอ แค่พูดลอย หลายๆอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่ที่เขาหายตัวไป แน่นอนที่สุด ฉันจะส่งสารไปให้รู้เลยว่าใครเป็นคนคุมแล้วตอนนี้ <laughs> หวนบ้านเก่า กลับมาคราวนี้นายคงเจ็บปวดสิ้นดี เชิญทายทักกับสถานะภาพใหม่ อรุณเบิกฟ้ามาทันวันวานแล้วนี่เพียงแค่เปิดทีวี <laughs> กล้องสปีดถ่ายทอดไปในสาม สอง รับชมเชิญรับชม ไฮไลท์ช่วงนี้เราจะพูดถึงผู้ที่ลาลับไปแต่เพิ่งพบเขาล่อนไปทั่วเมืองหลังหายหน้าไปเจ็ดปี ใครพูดถึงเขาไหมใครคิดถึงเขาไหมติดตามได้ในรายการคืนนี้ เมื่อปีศาจวิทยุกลับคืนมาใหม่ จะกลับมาทำไม มีความหมายอะไรกับครอบครัวคุณหรือ ง่ายๆ คือผมมีของดีเขาตกต่ำและครับคร่านี่ไม่ได้จะก้าวร้าวเลยนะจะพี่นั่นไม่ขี้คลาดนัก เชื่อสิ่งที่จริงแท้แย่อยู่ผมไม่ได้แน่ๆผมเป็นภาพเขาเป็นเสียงคนอย่างเขาไม่ควรให้ค่าอย่าไปฟังคำใดๆที่เขากล่าวว่าขอให้เขาพักผ่อนให้สบาย แต่นี่ฉันไปไกลๆวิทยุคอยสอนตัวเขาแต่วิดีโอเปิดตัวพวกเราทั้งตัวเขาและตัวสื่อนั้นถึงเอาถึงใช้ แล้วในโลกก็เริ่มจะดีไม่มีเขาใครแค่ละเนี่ย
หวัดดีครับท่านดีใจที่ on air อีกครั้ง ครับผมรู้ว่านานแค่ไหนที่คนมีสไตล์ห่างหายไม่ได้ออกอากาศให้นรกหรือเลิง
เสียงไม่โคตรจะเชย
พวกสนอง need wannabe ดูวิดีโอพอดแคสต์กากๆหรือว่ามีผมอย่างแรงและหิวแสงเอาแต่ทำนู่นนี่ไปเรื่อยแล้วมัน
เดี๋ยวก่อน
work ปะล่ะ
อย่าไปพอเสียงเสียงก่อน
เปลี่ยนรูปแบบรายการทุกวันช่วยๆ
เพื่ออนาคตที่ก้าวใหม่ต่างกับเขาเมื่อวานซึ่งเตาทุย
เราวอกเขาดีดังปากจริงเหรอหรือแค่ตอนแฟนดอมคอยเจอเขาคงจอยสนิททำแม้เส้นลายพวกวี
พอที
และเรื่องเด็ดดวงที่อยากจะเล่าวอกชวนนี่ไปจอยทีมเขาฉันไม่รับก็เลยทำเข้าเคืองเรื่องของเรื่อง
หยุดเลยนะ ไอ้แกปาตำแยฉันจะล่อแกให้จบ
โอ้ทีวีภาพกระตุก ฉันเกรงว่าสัญญาณแกจะโดนตาดา เริ่มต้นใหม่ กลับมาคราวนี้นายคงเจ็บปวดสิ้นดี จับตาไว้ เพราะฉันเนี่ยนะ จะเปลี่ยนสถานะของนายให้พ่ายแพ้พัง โอ้มันน่าหนุกจัง <laughs>
ไอ้โจ